กลืนหอมไปเน,นางขัโรถสันผัสขับรถนอจเ้าสบายดีทุกคนนอนมือนี่ก็ยอยออู่นําคอยทองยูทูบอุ่มพันช์ยชสญักษทรง,งมือนี่สิมาเห็ดล่อยกุ้ง ปรุงเต็นเนาะแล้วก็ปลาซิ้วปลาน้อยน้อๆปลาซิ้วนี่ได้มาสดๆพี่น้องล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเฮามาเบิ่งขั้นตอนนํากันเนาะวิธีปรุงมักเป็ดปลุงสุรุษเลื่อขึ้นเผือเข้าครัวพร้อมๆเทลงใส่บัวกว่าสิไข่ ใบคีูุ้มักหนาวเดิมสลายลานรูดมัอหนันทอกรอบหอมกลิงนหอมกลิ่ปหองเสร็จแล้วเอาไปคนให้เข้ากันกลนหอม ก็จะตามทางโซนยูทูบทางโซนเฟสเลด้อไปดมยูทูปมมันส่ส um, ่งทางเฟบสวรรค์บานาบุมพันใส่ส่งสดสดโลดเสียบุกหนอะโอ้ยังเต็นดึกดึกอยู่เนาะสบายดีเอเนาะ makin koi kuung tay nhắn làm ba siêu à,

นจะแฝงกันป่าซิว ハハハ。<laughs> <laughs>